ใครที่มีเยอะๆแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับ ว่ามันสามารถแลกรถกระบะได้เลยนะ มีบางท่านที่ไม่เคยรู้จักผม แล้วก็ไม่เคยทำการซื้อขายกับผมเนี่ย ก็ มาเม้นว่าผมมีรับซื้อไม่จริง ผมแค่อยากดังทำคลิปแค่อยากดังอะไรประมาณนั้นโดยที่อ้างประสบการณ์ตัวเองว่า เออ ฉันเคยถามร้านนู้นแล้ว ร้านนี้แล้ว ร้านนู้นแล้ว คือผมไม่เข้าใจตรงที่ว่า การที่คุณไปเจอใครคนใดคนหนึ่งที่ทำให้คุณไม่พอใจอ่ะ คุณสามารถที่จะตัดสินอีกคน ได้หรือ นะ ทั้งๆที่คุณไม่เคยคุยกับคนนี้เลย คือคุณไม่เคยคุยกับผม แต่คุณอ้างว่าคุณเคยคุยกับใครไม่รู้ที่ไม่ใช่ผม แล้วมาตัดสินว่าผมเป็นคน เหมือนคนนั้นแหละเองเนี่ยมันผมถามว่ามันมันใช่เรื่องที่ถูกหรือเปล่าแบบนี้ และบางคนบอกว่าผมทำทั้งหมดเนี่ยเพื่ออยากดัง ผมขอถามจริง ๆ เลยนะครับ มันคุ้มไหมการที่ผมไปซื้อกริด เอาทำคลิปเพื่ออยากดัง เพื่อนๆคิดว่าไอ้กริดโบราณหนึ่งเล่มเนี่ย ราคามันหลักร้อยใช่ไหม <laughs> มันไม่ใช่ถูกๆนะ ซึ่งถ้าเราคำนวณจริงๆ ถ้าคนมีแบบมีมีความคิดหรือว่ามี นั่นแหละ มีอันนั้นแหละจุดๆๆนะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองคำนวณการที่ผมไปซื้อกริด เพื่อมาทำคลิปเพื่ออยากดัง เพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มไหม นะเพื่อนๆคิดว่าไอ้กริดโบราณนี้ราคามันหลักร้อยใช่ไหมหรือว่ายังไงนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมโชว์ไม่ใช่แค่เล่มเดียวนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าผมการที่ผมเอาเงินหลักแสนเพื่อที่จะอยากดัง โอ้ผมไม่ได้รวยขนาดนั้น ผมไม่ได้รวย ผมจนเหมือนทุกคนนี่แหละ ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ
เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญลูกโลก เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน หนึ่งพันห้าร้อยถึงห้าพัน บาทแล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญนก เป็นเหรียญประเทศเม็กซิโกราคาเล่นกัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญเฟอร์ดีน เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญมังกรญี่ปุ่น ราคาเล่นกัน หนึ่งพันถึงสองพัน บาทแล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญหยวนซื่อไข่ เป็นเหรียญประเทศจีน ราคาเล่นกัน สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทแล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญคาโรลัสสามเป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน ห้าร้อยถึงสองพัน บาท แล้วแต่สภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญเอ็ดเวิร์ด เป็นเหรียญประเทศสเปน ราคาเล่นกัน ห้าร้อยถึงสามพัน บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญห้าสิบเซนต์วิกตอเรีย ราคาเล่นกัน ห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ เหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญเทรดดอลลาร์หรือ one dollar เป็นเหรียญประเทศอังกฤษ ราคาเล่นกัน สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ แต่ถ้าเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบห้า ราคาเกือบล้านเหรียญนี้ภาษานักสะสมจะเรียกเหรียญอินโดจีน ราคาเล่นกัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แล้วแต่ปี และสภาพของเหรียญ
Liftoff will start in T minus ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.